สวัสดีครับ ผมต้อยโคราชนะครับ อีกแล้วนะครับ ลูกไม้สวยๆ ต้นนี้พ่อกับแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซื้อต้นเล็กเขามานะครับ เป็นลูกไม้ สวยมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ลูกไม้นี่ เจอหน้าสวยๆแล้วก็เก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนะครับ ดูใบ คล้ายอะไรครับเนี่ย เพื่อนๆพอจะรู้ไหมครับ จาก กลางกอเลยนะครับ ใบของเขาก็สวยตามสไตล์นะครับ ผมถือว่าสวยมากนะครับต้นนี้ ก็เก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะครับ เห็นไหมครับ อ้อมซ้ายอ้อมขวา ชื่นชมความงาม ดูลักษณะก้านใบนะครับ เห็นไหมครับ ออกแดงหมดเลย สะดือนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ เป็นลูกไม้อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ ด้านนี้นั่งบังแสง เอาแสงสวยๆนะครับ เห็นไหมครับ สะดือใบ ก็จะมีสีอื่นผสมด้วยนะครับ เขียวๆดำๆขาวๆนะครับ สะดือใบก็ มีลักษณะใบหูนะครับ หูชิดเลย ก็ขอฝากตัวนี้ไว้นะครับ ติดตามเดี๋ยวผมจะ ทำจำนวนนะครับ ใครคิดว่าตัวนี้สวยก็ เก็บไว้นะครับ ซื้อเก็บไว้ดูเล่น สวยจริงๆ ก็วันนี้ ลูกไม้ บอนสีนะครับก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ